พี่พลอยโสดเหรอตอนเนี้ย
ใช่ พี่โสด โคตรโสดเลยแหละ
โสดจริงเหรอ
จริง เรื่องแบบนี้ใครเขาจะมาล้อเล่นกันล่ะ มีแฟนก็เหมือนไม่มี ทักไปก็ไม่ตอบ ไม่มีซะยังจะดีกว่า
มะระเล่นเปล่า
งั้นผมก็จีบพี่ได้เลยดิ
จีบได้ค่ะ ไม่มีแฟน
เธอครับ ขอโทษที่ละเลย เขาหลับจริงๆ เขาไม่ได้นอกใจ เขารักเธอคนเดียวนะที่รัก
โทษทีนะมะระรักของมะระมันเก่าลงแล้ว ต่อไปเนี้ย พี่กับแมทพลอยอ่ะ พี่ขอดูแลต่อเอง
เธอครับ
พอไม่ต้องพูดแล้ว
หมดความหวังนั่งน้ำตาลิน
เขาหายงอนแล้ว
จุ๊บมาจุ๊บมา
โอ้เธอเจ็บจี๊ดโอ้เธอเจ็บจี๊ด